สวัสดีค่ะ วันนี้มีโอกาสได้ไปดูช่างตีมีดแบบโบราณนะคะ ซึ่งช่างคนนี้ชื่อช่างขาวนะคะ อยู่บ้านหนองสอจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นการตีมีดแบบโบราณนะคะ โดยใช้เหล็กเหน็บนะคะ มาตีมีด เดี๋ยวเราไปดูวิธีและขั้นตอนการตีของช่างกันดูนะคะ ว่าจะมีวิธีการตียังไงค่ะ นี่ก็คือสถานที่ที่ช่างทำการตีมีดเป็นประจำนะคะ โดยมีอุปกรณ์หลักๆที่ใช้จะมีในส่วนของฐานนะคะ อันนี้ช่างกำลังทำการตีมีดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ จากการสอบถามช่างนะคะ ก่อนที่จะมีการตีมีดนะคะ เราต้องนำมีดค่ะ ลงไปในเตาถ่านให้มันร้อนจัดค่ะ จะเป็นเนี่ยประมาณนี้ค่ะ ให้มันแดงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการตี ตีด้วยค้อนค่ะ ทุบๆไปเรื่อยๆนะคะ จนได้รูปรูปตามที่เราต้องการนะคะ มีดที่เราต้องการเลยค่ะ การสอบถามช่างนะคะ วันหนึ่งนะคะก็จะได้ประมาณ หกเจ็ด ด้ามนะคะ คือบางครั้งลูกค้าก็สามารถสั่งตามที่ต้องการได้เลยว่าจะต้องการอยากได้มีดแบบไหน แล้วก็บางคนก็เอามีดมาซ่อมนะคะ มีดเก่าๆ ก็นำมาให้สร้างช่างทำการซ่อมได้ค่ะ ช่างก็จะทำการตีมีดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สลับกันตี ถ้ามีการตีสองคนก็จะสลับกันตีแบบนี้ค่ะ ตีจนได้รูปตามที่ต้องการนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ที่มีการตีไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ช่างก็จะนำมีดที่ตีแล้วไปเข้าเครื่องเจียค่ะ นี่ค่ะ จะเจียแบบนี้ค่ะ อันนี้คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการเจียมีดให้มันมีรูปทรงที่สวยงามขึ้นนะคะ คือจะมีอุปกรณ์เครื่องเจียถึงสองเครื่องค่ะ และอันนี้คือเครื่องเจียอีกตัวหนึ่งนะคะ หลังเจียจากเจียเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องนำมีดค่ะที่เจียไปแช่น้ำไว้นะคะ นี่ค่ะ คือมีดที่เขาเจียเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาใส่ในส่วนของถังน้ำแบบนี้ไว้นะคะ นี่ค่ะ เป็นมีด แล้วหลังจากนั้นนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือจะนำมีดนะคะ มาขัดนะคะ ด้วยกระดาษทรายให้แบบมีดมีความเงางามแล้วก็ขาวขึ้นนะคะ ขัดด้วยกระดาษทรายค่ะ อันนี้ก็คือเสร็จขั้นตอนนะคะของการตีมีดด้วยเหล็กเหน็บสำหรับใครที่ต้องการไปดูการตีมีดหรือว่าไปซื้อมีดนะคะ สามารถไปซื้อได้ที่บ้านช่างขาว เทศบาลตำบลหนองสอจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ